สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน แล้วก็ประชาชนทั่วไป วันนี้มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในการเยียวยาจากทางภาครัฐนะคะ ว่าจะมีการแจกเงิน ห้าพัน บาท ในส่วนของการท่องเที่ยว และก็ในช่วงของสงกรานต์ด้วยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของช่วงสงกรานต์เนี่ยจะมีการจัดขึ้นแน่นอน พร้อมกับเปลี่ยนแผนปรับเปลี่ยนนะคะ แจกเงิน ห้าพัน บาทให้กับประชาชนในกลุ่มเป้าหมาย ส่วนใครจะได้กลุ่มไหนจะได้รับเงิน ห้าพัน ในรอบนี้เที่ยวทั่วไทย เที่ยวสงกรานต์ด้วยนะคะ สำหรับมาตรการของทางภาครัฐ เราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่อง Esan Zap ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
Esan Zap ยังคงติดตามในส่วนของการแจกเงินและก็การช่วยเหลือมาตรการต่างๆของทางภาครัฐ ซึ่งล่าสุดนะคะในส่วนของการท่องเที่ยวอะค่ะมีการแจกเงิน ห้าพัน บาทให้กับ กลุ่มไหนบ้าง แล้วก็เป็นในส่วนของประชาชนกลุ่มไหนที่จะได้รับเงิน ห้าพัน บาท ในส่วนของการท่องเที่ยวในครั้งนี้ อัปเดตข้อมูลล่าสุดเลยค่ะคุณผู้ชม ททท.นะคะ หรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปลี่ยนเกมใหม่แจกเงิน ห้าพัน บาท ซึ่งมีการยกเลิกไทยเที่ยวไทยวัยเก๋า ดึงวัย สิบแปด ปีนะคะ ก็คือคุณผู้ชมที่อยู่ช่วงอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีนี่แหละค่ะ เที่ยวทั่วไทยด้วยดึงเข้ามารับเงิน ห้าพัน บาทนี้ด้วยเช่นกันนะคะ คุณผู้ชม อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดมีการแจกเงิน ห้าพัน บาท โดยดึงในส่วนของวัยโจน่ะปรับเที่ยวไทยวัยเก๋าเป็นเที่ยวทั่วไทยค่ะ ขยายกลุ่มเป้าหมายครอบคลุมระดับอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปไม่ได้จำกัดแค่เพียงผู้สูงอายุเท่านั้นนะคะ เมื่อ เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานายยุทธศักดิ์ค่ะ สุภศร ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นะคะ เปิดเผยว่าความคืบหน้าโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวได้แก่เราเที่ยวด้วยกัน แล้วก็เที่ยวไทยวัยเก๋าในวันที่ ห้า มีนาคมนี้นะคะ ททท.จะหารือร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ซึ่งคาดว่าจะมีความชัดเจนออกมามากขึ้นและหากมีการผ่านพิจารณาของสสช.แล้วก็จะนำเสนอเข้ามติคณะรัฐมนตรีต่อไปค่ะ ถือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนปรับแผนได้รับเงิน ห้าพัน บาทในการท่องเที่ยวในครั้งนี้ในส่วนของรายละเอียดแล้วก็เงื่อนไขโครงการนะคะ โดยตัวท่องเที่ยวเที่ยวไทยวัยเก๋าเนี่ย ขณะที่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเล็กน้อยภายใต้ชื่อทัวร์เที่ยวไทยนะคะ ที่ได้ขยายกลุ่มเป้าหมายครอบคลุมระดับอายุมากขึ้น คือตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ไม่ได้จำกัดแค่เพียงผู้สูงวัยเท่านั้นนะคะ โดยจะสมทบเงินให้เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อคนนะคะ คุณผู้ชมให้ออกเดินทางท่องเที่ยวผ่านบริษัททัวร์นำเที่ยว ในราคาแพ็กเกจขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เป็นจำนวนประมาณ หนึ่ง ล้านคนนะคะ ซึ่งจะให้บริษัททัวร์รับให้บริการเข้าร่วมโครงการโดยจำนวน สามพัน คนต่อ หนึ่ง บริษัท อ่า อยู่ที่ รวมบริษัททัวร์ประมาณ สามร้อย ราย ระยะเวลาดำเนินการโครงการ สาม เดือน ซึ่งขณะนี้ยังต้องหารือกันอีกครั้งนะคะว่าสรุปแล้วเงินที่ทางรัฐบาลจะสมทบให้นั้นน่ะจะส่งต่อไปยังผู้ใดระหว่างบริษัทหรือว่าผู้ใช้สิทธิ์ ซึ่งนายพิพัฒน์รัชนกิจประการนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวแล้วก็กีฬานะคะ ให้แนวทางว่าควรส่งตรงไปยังบริษัทมากกว่า เพราะจำนวนน้อยกว่าประชาชนใช้สิทธิ์ รวมถึงหากมีการผิดปกติที่ต้องดำเนินการตรวจสอบใดๆก็สามารถทำได้ง่ายกว่าภาคประชาชน ซึ่งอัปเดตข้อมูลข่าวสารออกมาล่าสุดแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมว่าช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้รัฐบาลประกาศหยุดยาวตั้งแต่ หก วันนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยืนยันว่าในปีนี้จะมีการจัดงานสงกรานต์แน่นอนค่ะ ส่วนการส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวจะออกมาในรูปแบบใดยังต้องพิจารณาในระยะใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งเพราะมีหลายวิธีอาทิการเล่นน้ำสงกรานต์แบบวัฒนธรรมดั้งเดิมหรือว่าการฉีดน้ำได้หรือไม่ ซึ่งต้องมีความชัดเจนจากทางรัฐบาลอีกครั้ง นายยุทธศักดิ์กล่าวค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่มีการปรับเปลี่ยนแผนแจกเงิน ห้าพัน บาท โดยดึงกลุ่มในส่วนของวัย สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ สามารถเข้ามาใช้ในโครงการนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ
เอาละค่ะ นำเรื่องราวข้อมูลข่าวสารมาฝากค่ะ คุณผู้ชมชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราเจอเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ